สวัสดีครับ คุณอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับวันนี้ทำหลังคาครับอาจารย์ครับ
โอ้ เยี่ยม ยิ่งใหญ่มากครับ
ครับผม
โอ้โห จุกกระสิงานนี้ เอาหมูหวานครับ เอาหมูหวานทำเอาอะไร
เอาแกงไตปลา
ใส่ถุงเนาะ
เอาแกงไตปลาครับ นี่อะไรนะ
เด
อิสเดย์ล่ะ
เอาใบเหลียงมาไข่
ไปเรียงนะ
เอาคั่วกลิ้งห้าหมูหวานห้า
โคกิ้งห้า หมูหวานห้า แล้วก็นั่นนะกระดูกหมู แล้วก็ปลาดุก
ปลาดุกห้า
โอเค
กี่กล่องแล้วคะเนี่ยคุณพจน์
20 กล่องทีมงาน
ใช่ครับ ผมตามเพจอาจารย์อยู่ไงแล้วก็บอก
โอ้
อาจารย์ว่าวันนี้มาสุพรรณ
ครับ
ครับผม
โอ้นะครับ
ผมก็บอกว่าอาจารย์มากินข้าวที่ร้านผมนะ
ต้องมาอยู่แล้วครับ
ครับผม มากเลยครับอาจารย์ครับ
เรามา น่ากินมากครับน่าทานมากครับ วันนี้เรามาทานข้าวร้านที่อีสเดย์นะครับเหน่อทองแดงครับที่สุพรรณนะครับวันนี้ก็ เป็น เขาเรียกอะไร เป็น FC ที่จังหวัดสุพรรณนะแล้วก็เราก็เป็น FC ข้าวแกงใต้เหมือนกันด้วย
ใช่
นะอันนี้ก็ มา อุดหนุนร้านพี่เขานะต้องมา ดูแลทีมงานด้วยเพราะว่าต้องมาซื้อข้าวด้วยนะครับนะเดี๋ยว ที่ต่อไปร้าน เจ๊อ้อยสุพรรณนะครับนะเต็ม10
เออ โอ้
โอเคได้เลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์
<laughs> ได้ครับกาแฟเย็นนะครับ
อาจารย์ พักที่ไหนครับเนี่ย
ผมไปตรงบ้านไร่ใช่ไหม
ลงหล่ออุทัย
ใช่ครับ
ด่านช้างอะไร
ใช่ครับ
ผมไม่คิดเลยว่าอาจารย์จะแวะมา
โอ้มา มาครับโอ้
อาจารย์เข้ามาตรงนี้
ได้เลยครับ
ดูอาจารย์มา
โอ้จริงเหรอ น่าจะดีนะ โอ้เขาห้อยมาแบบสมบุกสมบันมากเลยนะครับ แท้
แท้เหรอครับ
แต่ว่าพระเขาเนี่ยคือเขาก่อนเยอะมากครับคือเขาใช้มาเยอะจริงๆแล้วพี่เดย์ไม่ต้องคิดมากเลยพี่เดย์
อืม ครับ
แกะออกมาเลย
แกะเลยใช่ไหมครับ
แกะออกมาเลยครับแล้วก็ง่ายๆเลยครับเอา น้ำร้อน
อ่า
น้ำร้อนที่เรียกว่าร้อนแบบ 80% น่ะ
ครับ
แล้วก็แช่แล้วก็เอาภูกันน่ะปัดพวก
ปัดออกใช่ไหมครับมันไม่ละลายใช่ไหมอาจารย์
ใช่พวกอย่างเงี้ยออกไม่
ครับผม
เราเอาพวกคราบดำๆเนี่ยออก
อืม
ดูวิธีการแกะของผมอะ
ครับผม
เอาขูดเทียนออกก่อนแล้วก็ลนแล้วก็เอาครีมค่อยๆเอาออก
อ่า ครับ
ไม่ยากนะครับแล้วก็เอาตรงก้นแล้วก็เอาข้างๆออกแล้วก็เอาออก
อ๋อ โอเค ครับ อืมอืม
นะแล้วก็ล้างเลยครับ
อืม
ล้างแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้ง
แช่น้ำร้อนสัก80%
น้ำร้อนเนี่ย มันจะทำให้พระแห้งเร็วครับ
ครับอ๋อ
เนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแตกเพราะว่าพระเขาผ่านการเผามาแบบ
ครับ
ร้อนจัดอ่ะ
ความร้อนมันจัดมาก
ใช่นะครับเนาะ
ครับ โอเค
แท้ 100% ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
<laughs> พ่อปานขี่นก
ขี่นกใช่ไหมครับ
ใช่
อืม ดีใช่ไหมครับ
ดีครับ
สึกหน่อยใช้งานมาเยอะ
ใช่นี่เขาใช้แบบโอ้โหสมบุกสมบัน
ใช้อย่างหนักเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เพิ่งมาอ่านกรอบเอา
ใช่ครับแล้วก็พี่เดเลี่ยมห้อยได้เลยครับ
โอเคครับผม
อันนี้สุดยอด
ครับผมขอบคุณมากอาจารย์
<laughs> เดี๋ยวพี่เดคิดตังรวมเลยนะครับได้เลยครับ ได้เลยโอ้โหนี่ดูวิวดูวิว ดูวิวโอ้โหย้ายบ้านมาอยู่นี่ได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห กินหน่อยสิ เข้มข้นสุดๆเลยอะ บ๊วยโซดากับบวยชาบ๊วยเหรอ อ๋อ เอาโอเค โอเคโอเคได้เอาสองอย่างเลย เอาสองอย่างเลย ลองให้หมด โอ้โห เข้มเลยอะ เห็นป่ะ บอกได้เลยว่า บรรยากาศดี อาหารก็รสชาติดี กาแฟก็ใช่นะคนดีอยู่แล้ว สบายมาไอ้นะเกลี้ยง <laughs> เกลี้ยงครับ <laughs> เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับเมื่อกี้มีอีก20กล่องนะครับ
มี20กล่อง
ใช่ครับแล้วมีบ๊วยเพิ่มอีก2แก้วนะครับ
อ๋อมีไว้เพิ่มอีก2
บ๊วย ใช่ครับถูกต้องครับ โอ้ย
ครับ
พี่ครับสุดยอดเลย
ครับ
เดี๋ยวว่างๆผมจะขออนุญาตมา
แวะ ได้เลยครับอาจารย์แวะมาเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพประมาณ
ช่วยทำกับข้าวได้ไหมครับ
โอ้ ย มีพ่อครัวอยู่ครับอาจารย์ครับผม
ได้ครับ ได้ครับขอบพระคุณครับโอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ คิดนะครับเพราะว่า แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ ขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ได้ครับ ได้ครับ ครับพี่เดชได้ครับแวะมาอยู่แล้วเดี๋ยวผมมา ได้ครับ
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ดีใจมากเลย
ได้ครับ ครับขอบคุณครับ ได้ครับ
ได้
เดี๋ยวมีโอกาสผมแวะมาเรื่อยๆครับอ๋อลืมเข้ากล่อง
ได้ครับ
เดี๋ยว <laughs> ทีมงานผม
ได้ลูกถือไหม
โอ้ยไม่เอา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 มาพี่ชายพี่ชาย มาพี่ชาย ครับ กลับแล้วนะครับสวัสดีครับ คุณป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ โฆษณาให้พี่ก่อนหน่อย ยังไงเราโทรประสานกันเรื่อยๆนะครับพี่บีครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
โอ้โหดีใจมากครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากอาจารย์ดีใจมากเลยอาจารย์อุตส่าห์มาครับผม
ได้ครับ